วันนี้ผม พาทุกคนมา แคมปิ้งนะฮะ ต้องบอกเลยว่า <laughs> จริงจริงๆเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่ มีปัญหากับการอยู่บ้านหรือว่าอยู่คนเดียวนะครับ จริงๆชอบ แต่ เหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ย แม่งต่างออกไป มันเหมือนกับ มันถูกบังคับว่าห้ามไปไหน พอมันกลายเป็นถูกบังคับว่าห้ามไปไหนแล้วเนี่ย ความรู้สึกมัน เลยยิ่งอยากออกไปนึกออกไหม <laughs> ก็ เวลามันไม่ได้เจอเพื่อนนานๆไม่ได้เจอธรรมชาตินานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ คิดถึงต้นไม้ใบหญ้า โอ้โห แล้วแม่งอยู่กรุงเทพ อ้าว มา เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็ จะมา สอน เรื่องการทำ BOQ เนอะแล้วก็อธิบายเรื่อง อย่าเรียกว่าสอนการทำเลยดีกว่า ก็คือจะอธิบายเรื่อง BOQ องค์ประกอบของ BOQ นะครับว่า BOQ เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ BOQ ที่เป็นมาตรฐาน ที่เขาใช้กันเนี่ย คือจะเป็น BOQ รูปร่างหน้าตาแบบไหน เนาะ ก็เดี๋ยวก็จะเปิด BOQ แล้วก็ ไล่ให้ดูเนาะสำหรับคนที่ลงคอร์ส ศาสตร์แห่งการเสนอราคาไว้นะครับ ก็ ย้ำอีกทีว่าไม่จำเป็นจะต้องทำ Excel เป็นนะครับ อันนี้คือผมจะใช้ Excel ในการอธิบายเฉยๆเนาะ เดี๋ยวออกจากเขาแป๊บหนึ่ง ผมจะใช้ Excel ในการอธิบายเฉยๆนะครับ แล้วก็ จะให้ไฟล์ Excel เนี้ย ในคอร์สด้วยนะครับ ซึ่งจะมีไฟล์การคิดกำไรอยู่ด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะปูพื้นฐานให้ก่อน ถ้าใครที่ลงคอร์สเอาไว้มาเปิดดูก็ได้นะครับ ก็ดี ก็จะได้รู้ว่า BOQ เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็แต่เข้าใจว่าน่าจะรู้อยู่แล้วพื้นฐานแบบเนี้ย เนาะเพราะในคอร์สก็จะเป็นขั้นที่ Advanced ไปเลยนะครับ ก็จะไม่กลับมาแบบมาสอนเรื่องพื้นฐาน BOQ หรืออะไรอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ก็จะได้รู้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟล์ตัวแบบนี้นะ เป็นเขียนเอาก็ได้นะครับ ใครยังเขียนเอาอยู่ก็เขียนเอา ก็เขียนเอาเนาะ ตอนนี้มีใครที่ยัง ใช้ BOQ แบบนี้มั่งก่อนอื่นก่อนเลย BOQ เนี่ยมันจำเป็นจะต้องรูปร่างหน้าตาแบบ ไอตัวนี้ไหม ไม่จำเป็นนะครับ คือขอแค่มีปริมาณมีราคาเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็น BOQ ได้แล้วเนาะ มันจะเขียนเอาก็ได้นะครับ แต่ BOQ ที่ดีเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะต้อง มีข้อมูล ตามนี้นะครับตอนนี้ยังมีใครที่ใช้ BOQ ประมาณนี้ป่ะ ที่เป็น ลำดับใช่ไหมลำดับ 1 2 3 รายการ ราคา แล้วก็สมมุตินะสมมุติ ทาสี 20,000 มุ้งลวด 25,000 รวมอย่างเงี้ย ยังมีไหม จริงๆแบบเนี้ย มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ ผมก็ต้องบอกว่า ในวงการที่ค่อนข้างจะมาตรฐานเนี่ย เขาไม่ยอมรับแบบนี้นะครับ คือถ้าจะทำเอกชนแล้วเหมือนกับเป็น feel ประมาณแบบพี่ๆน้องๆทำด้วยกันอันนั้นน่ะมันอาจจะขึ้นไปแบบ คือใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วนะครับ มันก็อาจจะขึ้นไปเป็นงานใหญ่ได้ผมไม่เถียงนะ แต่ถ้าจะยึด การทำแบบนี้มีแค่ลำดับรายการราคาไม่มีปริมาณไม่มีค่าแรงค่าของอะไรเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอุปสรรคให้คุณแบบ ขึ้นสูง หรือว่ารับงานใหญ่ๆ ในงานพวกราชการหรืองานเอกชนที่เป็นบริษัท ยากนะครับ ก็ลองเอาความรู้จากคลิปนี้ลองเอาไปปรับไปใช้กันดูแล้วกันเนาะ โอเค ผมจะไม่สอนว่าExcel ใช้ยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในคอร์สผมให้อยู่แล้วแต่ว่า ตัวนี้ผมจะบอกว่ามันมีองค์ประกอบอะไรแล้วกันเนาะแต่ถ้ามีคนอยากรู้เยอะจริงๆว่า Excel ทำยังไงตัวเนี้ย ก็ลองคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมถึงจะสอนเนาะ โดยทั่วๆไปนะ โดยทั่วๆไปเนี่ยตัว BOQ เนี่ยนะครับมันก็ แป๊บหนึ่งนะ คือผมเพิ่งฝึกใช้ไอ้นี่แหละ มันก็เลยอาจจะแบบ งงๆอยู่บ้างขออภัย โอเค โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ ตัว BOQ เนี่ยคือ Bill of Quantity เนี่ยครับ บัญชีปริมาณงานและวัสดุเนี่ยนะครับ เขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part ใหญ่ๆนะครับ เรื่องความสำคัญของ BOQ เนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ผมจะพูดโดยกระชับอีกครั้งหนึ่ง คือ BOQ จะเป็นเครื่องมือที่กำหนดตัวราคา ค่าแรง ค่าของกำหนดปริมาณของวัสดุนะครับ ซึ่งเวลามีปัญหาเนี่ยแบบขัดแย้งต้องมีงานลดงานเพิ่มงานเปลี่ยนแปลงเนี่ยตัว BOQ มันจะมาช่วยทีหลังได้ เพราะฉะนั้น BOQ จึงสำคัญมากๆนะครับ ที่จะต้องมีไม่งั้นทะเลาะกันตายนะครับ ตอนเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงตอนจบนะครับ ต้องมีนะครับ เป็น1ใน 3 วัคซีนป้องกันการปวดกบาลจากงานก่อสร้างที่ผมเคยพูดถึงไปแล้วด้วยนะครับBOQ เนี่ยจะแบ่งเป็น3 part ใหญ่ๆก็คือ part แรกคือ Prelim นะครับ Prelim คืออะไร อย่างตัวเนี้ยงานนี้ไม่มี Prelim นะครับ Prelim มันจะอยู่เป็น part บนๆนะครับก็จะเป็นพวกบ้านพักคนงานนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อสร้าง งานเตรียมการ งานล้อมรั้ว งานขนวัสดุทิ้ง งานอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นงานที่เข้าไปแล้วแบบไปทำช่วงแรกๆ clearing เนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่างาน prelim นะครับ อันนั้นคือ part ที่ 1 part ต่อมาก็จะเป็น part ของงานเนื้องานนะครับ เป็น part ของเนื้องาน ก็จะมีอิฐหินปูนทรายละคราวนี้สุขภัณฑ์ กระเบื้อง ลามิเนต กระเบื้องยาง กระจก ม่านทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น part ของตัวเนื้องานอยู่ part ที่ 2 สุดท้ายมาเป็น part ที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของค่าดำเนินการกำไรภาษีนะครับ ทั้งหมด BOQ ก็จะเป็น 3 part แบบนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายตัว BOQ ตัวนี้ให้ดู เป็น BOQ ที่ผมติ้งต่างนะครับทำเอาไว้ก่อนที่จะเอาเข้ามาสอนนะครับ ก็ตัวลงตัวเลขอะไรก็อย่าไปดูมันนะครับ ดูแค่องค์ประกอบของมัน ผมไม่ได้ทำ prelim นะครับ prelim ก็จะเป็นอันแรกเนาะ สมมติว่ามี prelim มันก็จะเป็นอะไร มันก็จะเป็นรื้อถอนรายการที่ 0.1 สมมุตินะครับรื้อถอนขนของออก อะไรแบบนี้นะครับ 0.2 นะครับ รื้อถอนก็อาจจะ1งานเนาะรื้อถอนมันจำเป็นจะต้องแบบเป็นเหมาอยู่แล้วขนของออก พร้อม ทิ้ง อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะคิดเป็นเที่ยวเนาะสมมตินะ10เที่ยว อะไรแบบนี้นะครับก็คือเป็นงานเตรียมการนะครับ มาดูก่อนว่าองค์ประกอบของ BOQ ทั้งหมดคืออะไรเนาะอันแรกตรงหัวมันก็จะเป็นพวกรายละเอียดเนาะ เสนอเมื่อไหร่ บริษัทอะไรใครเป็นคนทำนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้บริษัทผมเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลำดับที่นะครับจะเห็นเป็นคอลัมน์ที่1นี่นะครับเป็นลำดับที่เท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้เนาะ 1.1 1.2 เงี้ยแต่ผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันดูเรียบร้อยดีตรงนี้มัน1ใช่ป่ะตรงนี้มัน 1.1 1.2 เวลาโทรศัพท์คุยอ่ะเฮ้ยคุณตาว รายการที่ 1.7 QPVC เนี่ยโอเคผมมาเปิดเลยเฮ้ยตัวนี้แพงไปลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะโอเคอย่างเงี้ยคุยกันรู้เรื่องละรู้ว่าเป็น item ไหนเข้าใจ feel เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยผมก็เลยชอบทำแบบนี้ครับต่อมาเป็นรายการนะคอลัมน์นี้ รายการก็จะมีบอก รายการอะไรบ้างรายการอะไรบ้างนะครับต่อไปก็เป็นจำนวนจำนวนออกมาจากไหนก็ถอดมาจากแบบนะครับ ไม่ได้มั่วนะจ๊ะต้องถอดออกมาจากแบบนะครับ จำนวนแล้วก็มีหน่วยนะครับ ก็จะเห็นผมก็มีทั้งจำนวนที่ถอดแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยถอดสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องเหมานะครับคือถ้ามันเป็นหรือจะเป็นชิ้นก็ได้แล้วแต่นะครับหรือเหมาก็ได้เนาะ แล้วก็หน่วยนะครับ LS นี่ย่อมาจากล่ำซำเนาะ ก็คือทั้งหมดอะเป็นงานเหมาหนึ่งเหมานั่นแหละต่อมานี้เนาะ แบ่งเป็นอย่างนี้นะ ค่าของ กับค่าแรงนะ อันนี้ค่าของนะ อันนี้ค่าแรง ค่าของต้องแยกเป็นหน่วยก่อนเห็นปะ สมมติหินแกรนิตหน้าเรียบเป่าไฟ หรือขัดแปลงแบบขรุขระตารางเมตร450นะสมมุตินะเลขติงต่างนะ ต่อมาก็รวมค่าวัสดุก็เอาตัวนี้แหละ450เนี่ยแหละ ไปคูณกับ700เห็นปะ ก็จะเป็น 315,000 เห็นไหม ต่อมาค่าแรงปูตารางละ200เห็นไหม200คูณ700ตรงนี้ ก็กลับมาเป็น 140,000ตรงนี้เห็นไหม สุดท้ายก็เอาตัวเลขนี้นะ 301,000เนี่ยบวกกับ 140,000ก็กลายมาเป็นค่าของกับแรง ของรายการนี้ แบบนี้นะครับ เวลาผมทำผมก็จะชอบให้มีตัว รวมเนาะตัวรวมนี้ก็คือจะเป็นรวมเซตนี้ นะครับ มันใช้เครื่องคิดเลขใช้อะไรก็ได้นะครับเห็น BOQ มันก็ตรงไปตรงมานะครับก็คูณแบบนี้แต่เห็นไหมว่า ยกตัวอย่างรายการแรกเนี่ย700 ตารางเมตรเนี่ย สมมุตินะว่ามันเป็นลานแล้ว เจ้าของงานเขาทำไปแล้วแบบเฮ้ย งบหมดว่ะหรือเฮ้ยเปลี่ยนใจว่ะข้างหน้านี่เอาเป็นแค่หินขัดเอาเป็นหินล้างดีกว่า ทรายล้างดีกว่าอย่างเงี้ยครับอาจจะลด700นี่เหลือสัก500ถ้ามี BOQ มันก็รู้ว่า ถ้าลดเหลือ500มันก็กด โป๊ะหรือเครื่องคิดเลขนะ เมื่อกี้เท่าไหร่วะเมื่อกี้ 450,000 เนี่ยเหลือ 320,000 มันก็รู้นะครับว่าจะต้องลดราคาให้กับเจ้าของงานเท่าไหร่ แบบนี้ แต่ถ้ามันไม่มี BOQ เนี่ย บางทีเจ้าของงานเขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้จริงๆมันตารางเมตรตั้ง600หูย ถ้าตรงนี้ตารางเมตรละ600อ่ะมันจะลดไปเยอะมากๆกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันหรือว่าถ้าเจอผู้รับเหมาเคี้ยวๆผู้รับเหมาก็จะบอกโอ้ยตรงนี้ตั้ง ตรงนี้แค่200เองนึกออกว่าคือเป็นงานลดแล้วอยากจะลดให้มันถูกๆอ่ะ เพราะฉะนั้น BOQ ก็จะมาเป็นกติกากลางนะครับมาเป็นกรรมการให้เนาะเวลามีเรื่องของงานลดงานเพิ่มนะครับ เขาก็ทำก็แบ่งหมวดนะครับ BOQ เนี่ย มันมีทั้งคนที่แบ่งเป็นหมวดงานส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ กับแบ่งเป็นพื้นที่เป็นโซนนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่เป็นโซนก็อาจจะเป็นงานที่แบ่งเป็นเฟส ยกตัวอย่างต้องเข้าเฟส1ก่อนนะ เฟส1คือโซนนี้ก็มีตั้งแต่ A ถึง Z เนาะ เฟส2เฟส B ก็ A ถึง Z เหมือนกันแบบเนี้ยเราก็อาจจะแบ่งตัวปริมาณงานเนี่ย เป็นเฟสเฟสเป็นโซนๆไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือก็แบ่งเรื่อยๆห้องน้ำอันนี้ผมแบ่งเป็นโซนเนี่ยอันนี้ก็แบ่งเป็นโซนเหมือนกันแบ่งเป็นโซนมันก็ง่ายนะครับมันก็ทำให้เจ้าของเนี่ยรู้ว่าเฮ้ย ไอหลังบ้านนี่มันเท่านี้เว้ยไอตู้นี่มันเท่านี้เว้ยงานไฟมันเท่า งานห้องน้ำมันเท่านี้แต่สมมุตินะ ผมเอากระเบื้องทุกอันน่ะตั้งแต่แกรนิตอะ ห้องน้ำห้องนอนห้องน้ำชั้นหนึ่งกระเบื้องลานจอดแล้วผมเอามาเรียงอย่างเงี้ย งานสถาปัตย์ แล้วก็เป็นกระเบื้อง1กระเบื้อง2กระเบื้อง3กระเบื้อง4ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะ แต่คือเจ้าของงานเขาก็ต้องมานั่งดูทีละรายการอ้าวตายห่าละ แล้วลงรถแม่งมีคิว PVC ป่ะวะคิว PVC อันนี้มันของ ตำแหน่งไหนในบ้านนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นแบ่งเป็นโซนอย่างนี้มันก็ง่ายนะครับ สุดท้ายก็กลับมานะครับก็จะรวมทั้งหมดเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นค่าดำเนินการ เนาะอันนี้คือ 10% นะครับแล้วก็กำไร 5% เป็นไงน่ารักไหม ที่ราคาน่ารักนะครับ จริงๆเดี๋ยวในคอร์สผมจะบอกว่าเลขตรงเนี้ย มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอก มันมีวิธีดูให้ง่ายกว่านี้นะ ตัวค่าดำเนินการกำไรถ้าจะเอาให้ถูกนะครับถ้าเจ้าของบ้านดูอยู่นะดูนะอันนี้ประหยัดเงินให้ได้เป็น หลายหลายหมื่นหลายๆแสนหลายๆล้านนะครับดูนะ 0.1 เห็นไหมอันนี้คือ 10% นะ ค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าแรงงานเนี่ย 450,000 เห็นปะ 10% มันก็ 45,000 เห็นไหม คำถามคือ กำไร 5% เนี่ย กำไรของอะไร ผู้รับเหมาชอบคิดกันแบบนี้นะ ผู้รับเหมาว่าชอบคิดว่า 5% เนี้ยเป็น 5% ของ 450,000 บวกกับ4 กับ 45,000 คือ 5 คือ 500,000 นึกออกปะ แต่จริงๆกำไร 5% ตัวนี้ถ้าจะเอาให้ถูกต้องนะครับต้องเป็น 5% ของ ราคา วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ ค่าแรงงานนะครับแบบนี้ถึงจะถูกต้องเนาะ แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับเพราะว่าเอามาดูนะ ถ้าทำแบบที่ผมบอกตอนแรกนะ อันนี้ราคารวมทั้งหมด อันนี้มันมีหักกำไรอยู่เว้ย เห็นไหมบางทีผมทำงานผมก็ไม่เอากำไรตรงนั้นหรอกนะครับอ่ะดูนะอันนี้ 520,000 นะครับดูนะ แล้วก็ อันนี้คือ 5% ของตัว 450,000 ข้างบนนะเห็นนะ ดูอันนี้นะ แล้วถ้าผมเอาอันนี้มารวมมันก่อน ถ้าผมเอาตัวนี้ มารวมกับตัวนี้ก่อน มันจะเป็น 550,000 ใช่ป่ะ ถ้าผมนะ เอา 5% ของตัวนี้นะ เห็นไหม งาน 500,000 แพงกว่ากันทั้ง 3,000 ละ 2,000 กว่าบาท แต่ถ้างานมัน เป็น 10-20 ล้านอ่ะโอ้โหคิดดูดิตัวนี้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับแค่นี้เองอ่ะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นค่าดำเนินการนะครับ ก็ต้อง คิดจาก 10% หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับคูณค่าวัสดุอุปกรณ์และค่าแรงงานนะครับกำไรก็เหมือนกันนะครับก็ต้องเอาไปคูณกับตัวบน ไม่ใช่คูณกับ2ตัวนี้รวมกันมาแล้วนะครับแล้วก็ถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัว BOQ นะครับที่ ผมเอามาอธิบายองค์ประกอบพื้นฐานต่างๆให้ดูเนาะ เวลา ที่เราเป็นผู้รับเหมาหรือเป็นเจ้าของบ้านเวลาดูก็ ขอให้ผู้รับเหมาทำแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้มาให้เรานะครับตามสัญญาก็ต้องมีรายละเอียดพวกนี้ให้ครบนะครับนี่นะ กลับไปที่แคมป์ก่อน ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ช่วงนี้มัน ต้องช่วยๆกันนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมทำไปที่เราอาจจะฆ่าคนแก่ด้วยการออกไปข้างนอกเข้าใจใช่ไหม ฟังนะว่าเตียงเนี่ยถ้ามันไม่พอเนี่ยหรือเครื่อง ECMO คือเครื่องช่วยหายใจเนี่ยนะครับ ถ้าเราอ่ะติดกันเยอะ จนมันไม่พอแล้วเนี่ย เขาจะต้อง เลือก คนที่มีโอกาสรอดมากกว่านะครับเพื่อรักษา ถึงตอนนั้นสมมุตินะมี 1,200 เครื่องนะ แล้วคนแก่ซึ่งติดโรคนี้ยากเอ้ยติดโรคนี้ง่ายขอโทษติดโรคนี้ง่ายแล้วก็หายยากกว่าเนี่ย สมมุติเขาติดไปสัก1,000 คน สมมุตินะติดไปสัก1,000 คน แต่คนปกติ เป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยซึ่งมีโอกาสหายง่ายกว่า นะครับแล้ว เราติดหนักแล้วต้องใช้เครื่อง ECMO เหมือนกันเนี่ย สัก1,000 คนเหมือนกัน นะครับ1,000 คนเท่ากัน เขาก็จะเอาคนที่มีโอกาสรอดมากกว่าหรือว่า คนหนุ่มคนสาวเนี่ยเข้าไปรักษา ซึ่งมันไม่ใช่รักษาชั่วโมง2ชั่วโมงเสร็จนะ มันเป็นหลายๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขาจะรักษาคนหนุ่มคนสาวเนี่ย 1,000 คนเขาเลือกแบบนี้นะ แล้วคนแก่1,000 คนน่ะเหลือที่ว่างแค่200เขาจะทิ้งให้คนแก่อีก800ตายนะครับ เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าคุณออกไปข้างนอกแล้วจะเอาเชื้อไปติดเขา แค่นั้นนะ แค่ คุณติด ไม่ต้องทำให้ใครติด มันก็เหมือนคุณไปแย่งที่ ของคนแก่ มันก็เหมือนคุณฆ่าเขาไปแล้วนึกออกปะคุณไม่ต้องทำให้เขาติดนะแค่ตัวคุณติดแล้วถ้าเตียงมันไม่พอ มันคือเราฆ่าคนแก่ไปแล้วนะ ผมเลยบอกว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็ ถ้าอยู่บ้านช่วงนี้ได้ก็ ช่วยกันนะครับ ถ้าเราออกไปไหนมาไหน เรื่องนี้มันจะไม่จบนะครับ มันจะใช้เวลานานมากกว่ามันจะจบ แต่ถ้า เราให้ความร่วมมือกันเราช่วยกันนะครับ ออกเฉพาะเท่าที่จำเป็นและตอนออกไปก็ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ ผมก็ออกผมพูดตรงๆว่าผมก็ออก แต่ลงจากรถเนี่ย ลงเสร็จห่างคนแบบ ผมห่างก็พยายามห่างให้มากที่สุดถ้าต้องใกล้จริงๆแบบอธิบายงานก็ ใช้ช่วงนั้นให้เร็วที่สุดนะครับใส่หน้ากากถ้าหน้ากากอนามัยหาไม่ได้ก็เป็นหน้ากากผ้านะครับผมใส่แว่นตาด้วยผมใส่หมวกด้วย <laughs> ก็คือ พยายามนะครับพยายามที่จะ พอถ้าเราป่วยคือเราเตียงไม่พอคือเราฆ่าคนแก่ผมไม่อยากเป็นฆาตกรฆ่าคนแก่นะครับผมพูดตรงๆ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าออกก็รีบเข้านะครับถ้าออกก็อย่าใกล้คน แต่ถ้ามันจำเป็นเราต้องทำงานเนาะ ถ้ามันจำเป็นจริงๆถ้ามันต้อง ออกจริงๆทุกวันจริงๆ ก็ต้องพยายามให้มัน กระทบ หรือมีความเสี่ยงเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมไป แคมป์ไฟกับเพื่อนต่อก่อนละพวกนี้แม่งยิ่งขี้งอนอยู่ด้วย สำหรับคอร์สลืมสำหรับคอร์ส ศาสตร์แห่งการเสนอราคานะครับ ก็ Early Bird หมดวันที่31นะครับ ตอน 5:59 น.นะครับ 12,900 บาทนะครับ อีกวันหนึ่งก็จะปรับขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็อีกวันหนึ่งปรับขึ้นน่าจะเป็น 14,900 นะครับยังไงก็เหลือเวลาอีก 2-3 วันนี้ก็ ถ้ามีโอกาสก็รีบลงทะเบียนติดต่อมานะครับผม แล้วพบกัน ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับบาย